จากกระแสแน็กชาลีเลิกกามินนะคะ เมื่อวานนี้ครูได้ทำคลิปบอสณวัฒน์พูดถึงกามินเอาไว้ค่ะ ก็มีผู้คนไปคอมเมนต์กันค่อนข้างมากเนาะใครไม่ได้ดูก็กลับไปฟังได้นะคะ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่ครูอยากหยิบจับขึ้นมามันเป็นสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์และเกี่ยวกับอาชีพของครูด้วยนะคะ รวมถึงมีอีกคนนึงถามว่าครูเป็นพนักงานประจำหรอ มีคนจ้างครูทำงานหรอครูบอกก่อนนะการคอมเมนต์อะไรแค่คลิปเดียวไม่ศึกษาคนพูดไม่ไปส่องช่อง ซึ่งช่องครูไม่ใช่ช่องผี ไม่ใช่ช่องไร้ตัวตนอ่ะมันบอกถึงปัญญาคนเม้นนะคะว่าคุณมีปัญญาแค่เม้นหรอ ไม่มีปัญญาไปสอบหาข้อมูลก่อนคอมเมนต์หรอเนาะเพราะฉะนั้นจะเม้นอะไรที่ช่องใคร และช่องนั้นเขามีตัวตนชัดเจนแบบช่องครูเนี่ยกรุณาไปส่องช่องทางชีวิตของคนคนนั้น แล้วค่อยมาคอมเมนต์ค่ะคอนเทนต์เขาไม่ลบไปไหนหรอก คอนเทนต์หรือเนื้อหาในคลิปวิดีโอทุกคลิปของครูสร้าง passive income ให้กับครูครูอยู่เฉยๆอ่ะคลิปวิดีโอของครูทุกคลิปทุกสื่อทุกช่อง หาเงินจากวิวโฆษณา หาเงินจากการขายคอร์สขายสินค้าให้ครูครูไม่ต้องไปจ้างพนักงานขายของแล้วค่ะคอนเทนต์มาขายของมันด้วยอัตโนมัติเนาะโอเค ถ้าใครไม่เข้าใจไปตามอาจารย์บัณฑิตเอื้อมรังสีครูทำงานประเภทเดียวกับอาจารย์บัณฑิตเนี่ยค่ะแล้วเดินตามอาจารย์บัณฑิตด้วยนะคะอยากรู้ว่าอาจารย์บัณฑิตเป็นใครก็ไป search ดูอ่ะมาเข้าเนื้อหาสาระของ เรื่องดราม่าของกามินกันดีกว่านะคะ เมื่อวานครูทำคลิปคอนเทนต์ของบอสณวัฒน์พูดถึงกามินไปใช่ไหมมีพี่ท่านนี้เขาก็เม้นแบบนี้แล้วค่ะเขาบอกว่า บอสณวัฒน์เข้าใจผิดกามินเขาดังตั้งแต่เขาไลฟ์อยู่ที่เกาหลีก่อนมาไทยแล้ว ดังคืออะไรก่อน ถ้าดังของคุณคือการขึ้นไลฟ์ 24 ชั่วโมง แล้วมีคนดูอยู่ระหว่าง 500 ไม่เกินพันแบบนี้ไม่เรียกว่าดังนะคะ มีคนไทยทำได้เยอะแยะมากมาย ก่อนเจอแน็กนะ เราพูดถึงก่อนเจอแน็กใช่ไหมก่อนเจอแน็กชาลี ก่อนมีกระแสคู่จิ้นกับแน็กชาลีเนี่ย ถ้าคนดูอยู่ระหว่างหลักร้อยไม่เกินพัน หรือบางวันอาจจะพันต้นๆเนี่ยไม่ได้เรียกว่าดังนะคะครูเองอ่ะขึ้นไลฟ์ก็ยังมีคนดูระดับนั้นเลยครูไลฟ์เรื่องมิสแกรนด์มีคนดู 2-3 พันสติกเกอร์ครูก็ได้ สิงโตดูมีคนส่งให้ค่ะ คำถามแบบนี้เรียกว่าดังหรอคะ แบบนี้ไม่เรียกว่าดังนะคะ แบบนี้แค่คนรู้จักในกลุ่ม TikTok ครูยกตัวอย่างอิงฟ้าวราหะ ถามว่าอิงฟ้าเนี่ย คนที่เล่น TikTok หรือคนตามมิสแกรนด์เท่านั้นที่รู้จักอิงฟ้า ตาสีตาสาบางคนยังไม่รู้จักเลยครูยกตัวอย่างใครเคยเห็นคลิปวิดีโอคอนเทนต์หนึ่งของอิงฟ้าไหมคะที่เขาไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางหรือร้านอะไรก็ไม่รู้ และอียายป้าเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่รู้จักอิงฟ้าจ้ะ แต่ลูกสาวเนี่ยรู้จักอิงฟ้า โทรมาหาแม่ บอกว่าแม่แม่อิงฟ้าวราหะเนี่ยมิสแกรนด์เนี่ย2022กินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่อยู่ไปถ่ายรูปให้หน่อย แม่ไม่รู้จัก แต่ลูกสาวรู้จัก คำถามคือขนาดอิงฟ้าค่าตัวระดับท็อปของประเทศอะยังมีกลุ่มคนบางกลุ่มไม่รู้จัก ถ้าคำว่าดังของคุณคือการที่คุณขึ้นไลฟ์ TikTok แล้วมีคนดูระหว่างพันหรือพันลงมา หรืออาจจะพันนิดๆ ไม่เรียกว่าดังนะคะ คนรู้จักแค่นั้นเองค่ะ กลุ่มไม่กี่แสนคน ไม่ถึงล้านคน ไม่เรียกว่าดังนะคะ แค่มีกลุ่มคนติดตามระดับหนึ่ง จบโอเคไหมหลังเจอแน็กชาลี มันเนี่ยเรียกว่ามีกลุ่มดังแต่ไม่ได้ดังทุกกลุ่มนะตัวครูก็ไม่ได้จิ้น แต่ครูกำลังจะให้ความรู้สำหรับบางคนที่หลงตัวเองคิดว่าคนดูฉันหลักพันเนี่ยฉันดังแล้วนะไม่ใช่นะคะ มันไม่ได้คนรู้จักคำว่าดังเนี่ยคุณเหยียบไปตรง ดังต้องแบบอ้ำพัชราภาก้าวตั้งแต่หัวแม่เท้ายันหัวเนี่ยขายได้หมดเหมือนอิงฟ้าวราหะ ผมก็มีพรีเซนเตอร์เข้า ผิวก็มีพรีเซนเตอร์เข้า เสียเสื้อผ้ากางเกงเล็บเท้ามีพรีเซนเตอร์เขาเรียกว่าอะไรมีสินค้าเข้ามาให้รีวิวหมดทุกอย่างในตัวคือทองคำหมดอย่างเงี้ยเรียกว่าดัง โอเคไหมโอเคนะตื่นนะและเหมือนกันใครทำคอนเทนต์นะคะคนครูคนหลักร้อยคุณอย่าไปคิดว่าคุณเองดังคุณแค่มีฐานแฟนคลับ โอเคป่ะ คุณแค่มีฐานแฟนคลับเริ่มมีฐานแฟนคลับไม่เรียกว่าดังอ่ะ ถัดมาเขาบอกว่าก่อนมาไทยแล้วใช่ไหมไม่ใช่ไลฟ์ที่ไทยมีคนตามมี MVP คนไทยให้สติกเกอร์มีรายได้มากแล้ว ก่อนมาไทย คำความหมายของเขาก็คือรายได้จากของขวัญใช่ไหมของขวัญที่เวลาขึ้นไลฟ์ก็นางไลฟ์นานไงคะนางไลฟ์แทบจะ24ชั่วโมงจึงทำให้แน็กชาลีรู้สึกสนใจว่าผู้หญิงคนนี้ขยันในการไลฟ์สดจังเลยเข้าไปจีบถูกไหมครูพูดถูกป่ะ การที่นางไลฟ์เยอะอะค่ะ AI มันนำส่งค่ะส่งไปทุกประเทศที่เล่น TikTok อะค่ะ คนก็เลยให้ของขวัญเยอะไงชั่วโมงมันยาวคุณเข้าใจป่ะถ้ายกตัวอย่างวันนี้มี Grab 2 คน คนหนึ่งขับ Grab แค่วันละ2ชั่วโมงกับอีกคนขับ Grab 24ชั่วโมงใครได้ลูกค้าเยอะกว่ากัน แน่นอนอีกคนที่ขับ Grab ยาวสุดอะ มันก็ต้องได้ลูกค้าเยอะสุดอีกคนที่มันขึ้นมาขับรถส่งของแค่2ชั่วโมงมันก็ต้องได้ลูกค้าน้อยสุดถูกปะ มันเป็นชั้นไหนชั้นนั้นค่ะไอ้สติกเกอร์ของขวัญที่เขาส่งกันมาแม้แต่คลิปวิดีโอของครูที่ครูได้จากคนให้ครูเนี่ย มันก็มาจากชั่วโมงการทำงานที่เยอะกว่าคนที่ทำน้อยเหมือนคุณทำงานมากกว่าคนอื่นมันก็เลยได้เยอะนะคะและตรงนี้สำคัญมากที่ทำให้ครูต้องทำคอนเทนต์นี่นะสติกเกอร์ในการที่เราขึ้นไลฟ์ให้คนอื่นแค่ของขวัญ ถ้าคุณขึ้นไลฟ์ครูให้เต็ม max เลยนะครูให้แบบสุดๆเลยดังมากคำว่าดังของคุณนะคะถ้าคุณบอกว่ามันเขาดังแล้วเขามีรายได้ที่มากอยู่แล้วในการขึ้นไลฟ์ รีวิวสินค้าและรับของขวัญจากการไลฟ์ใน TikTok ครูให้วันละ 200,000 ก่อนเจอแน็กชาลีครูให้เลย 200,000 หรือ 300,000 บาทต่อวันนะแต่คุณไลฟ์24 ชั่วโมงคุณได้วันละ 300,000 คุณไลฟ์24 ชั่วโมงคุณได้วันละ 300,000 จากสติกเกอร์อะจากของขวัญที่แฟนคลับให้นะแล้วครูถามกลับมาว่าคุณไปออกอีเวนต์ขายของในไลฟ์สดของมาดามฟิน2 ชั่วโมง1 ชั่วโมงคุณได้กี่แสน คุณได้หลัก6หลัก7หลัก ไม่กี่ชั่วโมงนะ ถ้า1วันคุณรับ5งานงานละ1ชั่วโมงงานละ300,000คุณได้เป็นล้านละวันหนึ่งอะ สมองนะคะเราต้องเข้าใจก่อนอย่าไปพูดไปเรื่อยถ้าเราอ่ะมันมีบนโลกเนี่ยมันมีความรู้เยอะแยะมากมายมันมีคนที่รู้อะไรเยอะกว่าเราอีกมากมายถ้าครูหันไปทางนี้ไม่ต้องสนใจนะเพราะครูอ่านคอมเมนต์อยู่ อ่ะ คำถามกลับไปแค่นี้ละค่ะถ้าคุณบอกว่ากามิน เขามีรายได้มากอยู่แล้วก่อนมาไทย รายได้ของเขาอะทำงานแทบจะ24ชั่วโมงและคนที่มันมีรายได้มากอยู่แล้วจะกระเสือกกระสนมาให้ตัวเองลำบากอยู่นอกพื้นที่ทำไม บางคนน่ะออกจากประเทศตัวเองไปเป็น ต่างด้าวประเทศอื่นเหมือนที่เราดูถูกต่างด้าวที่มาบ้านเรา ดูถูกเป็นคนพม่าเป็นคนไทยใหญ่ก็ดูถูกเขาและบางคนก็ไปเป็นต่างด้าวในประเทศคนอื่นเยอะแยะค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามคือถ้าคนเรามันมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วมันไม่จำเป็นกระเสือกกระสนมา ในประเทศอื่นเพื่อหอบเอาเงินตรงนั้นหรอก ครูพูดถูกไหม และคำถามถ้าคุณทำงาน1ชั่วโมงคุณได้300,000กับคุณไลฟ์สดทั้งวันคุณได้300,000อันไหนมันดีกว่ากันนะ แล้วการที่คุณขึ้นไลฟ์เอาแค่ของขวัญคุณสร้างตัวตนได้แค่นั้นนะคะคุณไม่มี product นะคะ ถ้าวันไหนคุณไม่ขึ้นไลฟ์คุณก็ไม่มีรายได้นะคะ แต่สิ่งที่แน็กให้มันคือการสร้างตัวตนคือการขายแบรนด์ที่ครูพูดอะเมื่อก่อนมีพรีเซนเตอร์เข้าไหมล่ะ ก่อนรู้จักแน็กมีพรีเซนเตอร์ไหมคะ มีใครให้เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์เสื้อผ้าไหมคะสิ่งเหล่านี้คือทรัพย์สินทางปัญญามันเป็น passive income ในอนาคตด้วย อ่ะมีไหมอ่ะ มีไหมไม่มีใช่ไหมชีวิตเขาขึ้นมาแค่รีวิวสินค้ารีวิวสินค้าใครๆก็ทำได้ค่ะเนี่ยข้างหลังก็มีมาดามฟินบังอยู่ โลชั่นของมาดามฟินค่ะเห็นไหมสีฟ้าๆนั่นก็น้ำไอตัวเช็ดหน้าค่ะครูไม่บอกแบรนด์เนาะเพราะครูยังไม่ได้ทำคอนเทนต์เขาเนี่ย ครูก็มีรีวิวเข้าขนาดช่องครูไม่ได้ดังเท่าเขานะ คำถามคืออะไรที่คุณบอกว่ามีรายได้มากอยู่แล้ว มันต้องดูเวลาในการหาเงินด้วยนะ24ชั่วโมงได้ 300,000 กับชั่วโมงเดียวได้ 300,000 วันหนึ่งรับ5ชั่วโมงคุณได้ล้านกว่าต่อวัน ถึงมีดราม่าว่าหอบ100 ล้านกลับบ้านตัวเองไง ถูกป่ะแล้วช่วงที่รู้จักแน็กมาครึ่งปีมี100 ล้านแต่ก่อนรู้จักแน็กมาเป็นกี่ปีที่คุณเป็นการคนไลฟ์สดใน TikTok คุณทำไมไม่มี100 ล้านตรงนั้นน่ะทำไมมามี100 ล้านเอาตอนรู้จักแน็กอะ ถ้าสวนกลับนะ คำถามต่อมาเขาบอกว่ามากอยู่แล้วก่อนมาไทยใช่ไหมเผลอๆรายได้มากกว่าทำงานอีกไม่ใช่แล้วค่ะคุณพี่ต้องกลับ1ไปเรียนในเรื่องของการสร้างแบรนด์2ไปเรียนในเรื่องของ Product 3ไปเรียนในเรื่องของ หลายๆอย่างหรือว่างๆมาดูช่องดิฉันก็ได้นะคะดิฉันสอนให้คนสร้างตัวตนเสมอถ้ามันมากกว่านะวันนี้นางไม่กลับไปหรอกทำไมนางไม่กลับไปก่อนหน้านี้ทำไมกลับไปตอนมีเงินแล้ว เนาะเพราะฉะนั้นนะเวลาเราจะเข้าข้างใครต้องเข้าข้างด้วยหลักความรู้ด้วยนะคะแค่พูดคำพูดง่ายๆแค่นี้ ยังเถียงกันไม่จบเลยจริงไหม อ่ะคำถามแค่นี้แล้วค่ะ มันถึงมีคนทำงานขายเวลางกงกงกไม่รวยสักทีไง มันถึงมีคนที่คิดว่าตัวเองเก่งแม่งจนลงจนลงทุกทีไงคะ แต่บางคนแม่งนั่งเฉยๆก็รวยแล้ว เพราะอย่างนี้แหละ นี่คือคอนเทนต์ที่สำหรับคนทำออนไลน์ด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ทุกคนคิดเห็นคอมเมนต์ค่ะ